ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Nissan big m ตอนเดียวครับ กระบะบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนครับ ดูรอบๆคันนะครับ โดยรวมสี 90% ครับ บางๆครับ สีสันบางๆรอบคันเลยครับ อันนี้เป็นจอเหลี่ยมครับ จอเหลี่ยมปี 38ครับ ดีภาษีเต็มครับ ตอนกระบะสวยครับ กระบะสวยๆ ครับ แผงประตูสวยครับแผงประตูขวา ภายในสวยครับ ไมล์วิ่ง 209,000 โลครับ ไฟวันรอบขึ้นครับ ไฟขึ้นครบครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำ ยางเต็มนะครับยางเต็มสี่เส้น มาดูห้องเครื่องครับ ด้านหน้าเดิมครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยครับ เครื่องดีครับไม่ไอครับ กันความร้อนยังอยู่ครับ ภาษีเต็มนะครับภาษี67ครับ สนใจโทร 0966431757 ครับ รถอยู่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ คันนี้เปิดราคาไว้ 98,000 บาทครับ ครับขอบคุณครับ